โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดแล้วครับบิวภูริพลครับโอ้เป็นมนุษย์ไทยคนแรกนะครับที่วิ่ง100เมตรได้ต่ำกว่า10วิแล้วครับโดยเป็นการแข่งขันในฮีทที่1ในรอบแรกนะครับแล้วก็ทำลายได้เลยทันทีครับโอ้ด้วยเวลา 9.94 วินาทีบ้าไปแล้วครับโอ้โหโดยการแข่งขันเนี่ยแข่งที่สนามสุพัชราไสยครับโอ้แล้ววิ่ง100เมตรบิวภูริพลครับเข้าเส้นชัยแบบชนิดที่ว่าไม่เคยมีมนุษย์ไทยคนไหนนะครับหรือว่าคนไทยคนไหนทำได้ต่ำกว่า10วิอะครับนี่คนแรกนะครับ 9.94 วิเหลือจะเชื่อแต่ว่าลมมันบวก 0.7 ไงนะครับมันบวกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับขณะที่โอ๊ตธวัชชัยหิมเอียดเนี่ยอีกหนึ่งนักวิ่งไทยนะครับในการแข่งขันเดียวกันวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ3นะครับของฮีทที่2ด้วยเวลา 10.35 วินาทีได้เข้าไปลุ้นเหรียญเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับต้องบอกเลยครับว่าโคตรเดือดโคตรโหดโคตรมันครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าต่ำ10วิมีให้เห็นจริงๆครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับแบบนี้คือต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่คนไทยทั้งชาติรอคอยเพราะเราไม่เคยเห็นครับว่ามันจะมีคนไหนทำได้ต่ำกว่า10วิแล้วเนี่ยทางบิวภูริพลถือว่าสมราคาตัวเต็งที่สามารถวิ่งได้ต่ำแบบที่ตัวเองลั่นวาจาเอาไว้ตั้งแต่ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็บิวเนี่ยบอกว่าอ่ะ10วิต่ำกว่า10วิทำได้นะครับมีให้เห็นแน่นอนก็ต้องยอมรับนะว่าได้เห็นจริงๆแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็นตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับว่าโอ้โหปื๊ดเข้ามาสุดยอดปรบมือแล้วครับ เนี่ยครับมาดูจังหวะที่ออกสตาร์ทนะเขาบอกว่าออกสตาร์ทดีนะครับเดี๋ยวลองช่วยกันดูนะว่าดีขนาดไหนแล้วก็เข้าเส้นชัยไปเลยเนี่ยนะครับคือดูครับนี่คือบรรยากาศที่สนามแล้วครับ เนี่ยตอนที่กำลังจะออกตัวเนี่ยสตาร์ทกำลังจะออกแล้วแล้วยังไงครับ10วิไม่ถึงครับต้องยอมจริงครับเนี่ยมาแล้วครับโอ้โหนำมาตั้งแต่ออกสตาร์ทเลยนำมาม้วนเดียวจบทิ้งแบบชนิดที่ว่าห่างกันเป็นโยชน์เลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับบิวภูริพลเนาะคือดูกี่ทีกี่ทีก็แบบโหมเร็วจริงนะฮะแล้วนี่ยังต้องบอกแล้วว่ายังไปได้อีกนะคือถ้าต่ำกว่า10วิแล้วเนี่ย 9.94 เนี่ยมันไปได้อีกไปได้อีกหน่อยเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนเดี๋ยวมีให้เห็นแน่นอนในรายการอื่นๆหลังจากนี้100เมตรเนี่ยคือยอมใจเลยนะว่าแบบเฮ้ยบิวภูริพลเนี่ยสามารถทำได้ขนาดนี้เนี่ยนะครับ โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมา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 จะมาจะมาจะมา เรียบร้อย เป็นไงล่ะครับ สุดยอดครับบิวภูริพล ส่วนคอมเมนต์นะครับในรอบแรกเนี่ยจัดเต็มเลยนะ บอกว่าโอ้โหวิ่งคนเดียวเลยแบบนี้ นี่แหละที่เรียกว่าทิ้งไม่เห็นฝุ่นนะครับ ออกตัวดีวันนี้นำตั้งแต่ 20 เมตรแรกคงไปรับเทคนิคจากการออกสตาร์ทกับโค้ชสหรัฐมาแล้วแน่ๆเลย โหดมากๆครับ คู่แข่งไปไหนหาไม่เจอ โอ้โห มันอยู่ทิ้งเยอะจัดนะครับ วิ่งแบบนี้เพื่อนไม่เล่นด้วยแล้วนะ บิวภูริพล ทำเวลาดีขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้โห ก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือสุดยอดผลงานนะครับ ห่างโพดหาดูยากจริงๆแต่ว่าเนี่ยแหละครับก็เอาไฮไลท์มาให้ดูนะครับ คือเนี่ยคอมเมนต์มา โอ้โห สมัยหัวเข่าผมยังดีวิ่งได้แบบนี้ นี่เป็นไงล่ะท้าทายซะด้วยนะครับ คอมเมนต์ไทยนะฮะ 9.94 ต่ำ 10 จนได้นะครับ สุดยอดโคตรสุดยอดเยี่ยมเจ๋งเป้งไปเลย โอ้ก็ต้องยอมรับอะคือทำได้ขนาดนี้มันไม่มีใครเคยทำได้ ผมว่าก็ควรที่จะชื่นชมนักกีฬาของเรานะ บ้าไปแล้วต่ำกว่า 10 วินะครับทำได้ยังไงเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์นี่แบบกระจายจริงอะคือดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามีแต่คนชื่นชมแห่ให้กำลังใจบิวภูริพลบุญสอนนะครับ เนี่ยเอาจนได้นะครับไม่คิดว่าจะต่ำ10ได้ในซีเกมครั้งนี้เลยแต่ทำได้นะครับ9วิมาแล้วครับคือตอนนี้เราโม้ได้แล้วไงว่าชาติไทยของเราเนี่ยมีนักวิ่งที่ทำได้ต่ำกว่า10วินะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยมันไม่มีไงหรือบางท่านนะครับก็บอกว่าได้โค้ชนอกช่วยเทรนให้ครับแบบนี้มันก็ดีขึ้นแน่นอนแหละครับเขาจะมีเทคนิควิธีการต่างๆนะครับสำหรับโค้ชต่างประเทศยิ่งโดยเฉพาะโค้ชสหรัฐอเมริกาเนี่ยคือจริงๆเขาเคยสัมภาษณ์ไว้นะเขาบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าช้าหรือเร็วบิวภูริพลบุญสอนจะเป็นนักวิ่งไทยคนแรกที่ทำได้ต่ำกว่า10วินั่นเองนะครับคือเขาบอกว่าเขาเห็นความสามารถเห็น potential ศักยภาพนะครับของบิวภูริพลคือเอาจริงทุกคนก็มองเห็นแหละว่าแบบเฮ้ยต้องได้ต้องได้แต่มันอยู่แค่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองแล้วมันก็มาถึงแล้วในวันเวลาที่ต้องบอกว่าทุกคนรอคอยนะเวลาดีมากนะครับสุดยอดเสียดายนะลืมดูนะมาดูได้นะครับเวลาได้รับการบันทึกเรียบร้อยหรือไม่ก็ต้องดูที่แรงลมด้วยนะคือเหมือนแรงลมมันจะเยอะหรือเปล่านี่ก็ต้องดูนะสุดยอดไปเลยครับเพราะว่าเราต้องการต่ำกว่านี้ถ้าต่ำได้กว่านี้นี่โอ้โหไม่อยากจะคิดไม่อยากจะคิดนะครับถ้าต่ำได้กว่านี้นี่ไม่อยากจะคิดเลยนะครับระดับโลกนี่มาให้เห็นมีให้เห็นแน่ๆนะครับสำหรับบิวภูริพลสุดยอดเยี่ยมเลยนายเก่งมากฟินสุดๆนะอ่ะก็ประมาณนี้นะ และก็ต้องบอกว่าในรอบชิงนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อ บิวภูริพลบุญสอนยังทำได้ต่ำกว่า 10 วิอีกแล้ว โอ้โหได้ 9.99 ครับ โอ้โห วิ่ง 2 ครั้งต่ำ10 วิ 2 ครั้ง โอ้โหไม่ให้บอกว่าเทพแล้วจะบอกว่าอะไรอะครับ ต้องกราบครับกราบเช้ากราบเย็นครับแบบนี้ครับ บ้าไปแล้วอันนี้คือช็อกมากนะ คือตอนแรกต่ำเนี่ยไม่ว่าตอนหลังก็ต่ำกว่า 10 วิอีกอะคือแบบโอ้โหเหลือจะเชื่อ 9.9 วิ 9.94 โอ้โหนี่มันร่างทองบิวเอ้ยสุดยอดว่ะสุดยอดไม่รู้จะพูดคำนี้อีกกี่ครั้งนะครับนี่คือนักกีฬาไทยที่วิ่งต่ำกว่า 10 วิโอ้โห เอาเฮกันลั่นๆแล้วครับทุกท่านครับขณะเดียวกันนะครับต้องบอกว่าคิรินตันติเวชครับเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกพร้อมคว้าเหรียญทองวิ่ง 1,500 เมตรชายซีเกมครั้งที่ 33 ด้วยเวลา 3.47 นาทีนะครับนี่คือเหรียญรางวัลที่ 5 ของคิรินในการแข่งขันวิ่งอาชีพโดยเจ้าตัวยังมีโปรแกรมล่าเหรียญรางวัลเพิ่มอีก 2 อีเวนต์ในซีเกม 2025 ก็คือ 5,000 เมตร และก็ 10,000 เมตรไปเลยนะครับคือต้องบอกว่าคิรินนี่ก็เป็นนักกีฬาความหวังของทีมชาติไทยอยู่เสมออยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าเจ้าตัวไม่เจ็บเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือความหวังเลยนะในการวิ่งระยะไกลระยะกลางนะครับเพราะว่าเป็นโอ้โหปอดเหล็กก็ว่าอย่างนั้นเถอะส่วนอีกกีฬาหนึ่งนะครับก็คือขว้างค้อนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในกรีฑาเนี่ยนะครับมันมีลูกลานเนี่ยนะก็ร้อยตำรวจโทกิติพงศ์บุญมาวันคว้าเหรียญทองสถิติ 63.11 เมตรนะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้นะครับเหรียญเงินเนี่ยเป็นของประเทศมาเลเซียนะครับ 60.15 เมตรแล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ยเป็นมาเลเซียเช่นกันนะครับ 59.81 เมตรอ่ะนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นความสำเร็จนะครับของทัพนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทยแหละครับเดี๋ยวยังมีอีกเยอะทุกคนฮะยังมีอีกเยอะมาให้ได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนนะครับว่าเราจะทำได้กี่เหรียญกันแน่สำหรับกรีฑานะครับสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ